การดำเนินการในโครงการคุณธรรมนำวิชาการในครั้งนี้นะครับเราจะมุ่งไปที่การพัฒนาโรงเรียนในฝันนะครับเพื่อให้โรงเรียนในฝันนั้นเป็นพลังขับเคลื่อนนะครับในการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมในโรงเรียนนะครับซึ่งโครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ ต่อเนื่องมาจากการดำเนินการในปีที่แล้วนะครับซึ่งเราดำเนินการกับโรงเรียนดีศรีตำบล นะครับซึ่งก็ได้ประสบความสำเร็จด้วยดี นะครับในปีนี้ เรา มีความเชื่อมั่นว่า รากฐานที่เราได้วางไว้กับโรงเรียนดีศรีตำบลนั้นมีความมั่นคงแข็งแรงแล้ว เราจะขยายผลมายังโรงเรียน ระดับ รุ่นพี่นะครับก็คือโรงเรียนดีในระดับอำเภอซึ่งก็คือโรงเรียนในฝัน นะครับซึ่งโรงเรียนในฝันนั้นเนี่ยจริงๆแล้วได้มีการพัฒนาคุณภาพมาโดยตลอดตั้งแต่ปี 2547 นะครับเน้นในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพทางวิชาการการพัฒนา ICT และภาษาต่างประเทศ มาในปีนี้ เราจึงมีความมุ่งมั่นว่าเรา จะเติมองค์ประกอบที่สำคัญของการศึกษา นะครับเข้าไปในโรงเรียนในฝันก็คือองค์ประกอบในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรม นะครับซึ่งสพฐ.มีความเชื่อมั่นครับว่า โรงเรียนในฝันนั้น มีความพร้อมและมีพื้นฐานที่ดีเนื่องจากว่ามีการจัดระบบคุณภาพไว้ภายในโรงเรียนเป็นที่เรียบร้อยเพราะฉะนั้นการเพิ่มมิติในเรื่องของคุณธรรมเข้าไปในโรงเรียนในฝัน โดยใช้วิถีทาง ที่เราได้พัฒนาโรงเรียนดีศรีตำบลมาแล้ว ก็คือเราใช้ วิธีการที่เรียกว่า Whole School Approach นะครับคือเป็นการพัฒนา ผู้บริหารและครูทั้งโรงเรียน นะครับเพื่อจะนำไปสู่การพัฒนานักเรียนอย่างมีพลัง เพราะฉะนั้นเราจึงเริ่มต้นในการพัฒนาโรงเรียนในฝันด้วยการพัฒนาบุคลากรตั้งแต่ผู้บริหาร นะครับไปยังคุณครูแกนนำแล้วก็คุณครูทุกคนในโรงเรียนเพื่อที่จะให้คุณครูเหล่านั้น มีความเข้าใจแล้วก็มีการประพฤติปฏิบัตินะครับที่เป็นตัวอย่างให้กับนักเรียน นะครับก็จะช่วยให้การพัฒนาผู้เรียนนั้นนะครับมีความสำเร็จในด้านของมิติทางด้านจิตใจ คุณธรรมจริยธรรม ทั้งนี้การดำเนินการเนี่ยก็จะทำงานกันเป็นเครือข่ายนะครับบ้านวัดโรงเรียนเนี่ยเป็นเครือข่ายที่จำเป็นจะต้องประสานสัมพันธ์กันนะครับเพื่อให้การทำงานนั้นเนี่ย ไม่ได้ฝากภาระไว้ให้เฉพาะที่โรงเรียนนะครับแต่จะต้องได้รับการสนับสนุนจากทางบ้านทางครอบครัวแล้วก็สถาบันทางศาสนาด้วย นะครับเราจึงคิดว่าการทำงานในครั้งนี้ โรงเรียนในฝันก็จะเป็น จุดหลักสำคัญนะครับในการที่จะส่งเสริมให้เกิด คุณธรรมจริยธรรมขึ้นในตัวนักเรียนนะครับแล้วก็มีการกระจายตัวไปใน ทุกๆอำเภอ นะครับเราจึงคิดว่า อาจจะช่วยทำให้ พระพุทธศาสนานะครับมีความมั่นคงแข็งแรงโดยโรงเรียนจะเป็นหน่วย ที่จะส่งเสริมให้นักเรียนนั้นนะครับได้เติบโตขึ้นเป็นพลเมืองและสมาชิกที่ดีของประเทศต่อไปแล้วก็จะช่วยให้พุทธศาสนามีความมั่นคงนะครับแล้วก็อยู่คู่กับสังคมไทยไปตลอดไปครับ ก็เรียนท่านผู้บริหารนะครับทั้งในระดับเขตพื้นที่ ระดับสถานศึกษาแล้วก็คุณครูทุกท่านนะครับว่าการที่ท่านได้เกียรติในการคัดเลือกเข้าร่วมในโครงการนี้นะครับก็จะยังประโยชน์ให้กับตัวท่านเองด้วยเพราะว่าท่านจะมีโอกาสได้รับการ ฝึกอบรมเชิงปฏิบัติธรรม นะครับในการที่จะเรียนรู้แล้วก็มีการปฏิบัติเพื่อให้มีการลดละเลิกอบายมุขต่างๆนะครับและมีการรักษาศีลห้าซึ่งเป็นพื้นฐานของการกระทำความดีและเป็นแบบอย่างให้กับนักเรียนเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเมื่อท่านได้พัฒนาตนเองแล้วนะครับท่านก็ จะได้มีความรู้และมีความมุ่งมั่นในการที่จะ เป็นตัวอย่างให้กับนักเรียนต่อไป แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณครูและผู้บริหารทุกท่านว่า กระทรวงศึกษาธิการนะครับโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จะได้จัดทำข้อเสนอนะครับในการที่เราจะประเมิน ผู้บริหารและครูนะครับที่จะมีความก้าวหน้าในทางวิชาชีพแล้วก็วิทยาฐานะนะครับต่อไปนั้นการเข้าสู่ตำแหน่งเป็นผู้บริหารสถานศึกษานั้น ก็จะมีการเสนอให้มีเงื่อนไขการผ่านหลักสูตรอบรมเชิงปฏิบัติธรรมซึ่งมีการรับรองจากพระสังฆาธิการและจากวัดนะครับที่เป็นรายชื่อนะครับที่ให้การรับรองนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเงื่อนไขในการที่ก้าวเข้าสู่ตำแหน่งผู้บริหารต่อไปนะครับก็เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็คงจะเป็นกำลังใจนะครับในการที่ให้ท่านได้ทำคุณงามความดีเพื่อพัฒนา ลูกศิษย์นะครับให้มีพัฒนาการทั้งด้านวิชาการและด้านคุณธรรมจริยธรรมต่อไปครับ